สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม Zelda ภาคที่ 2 กันนะฮะกับคลิปทำ quest นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองโซล่านะฮะแล้วก็กำลังจะมารับ quest นะฮะที่ร้านขายของตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมีเจ้าของร้านต้องการปูนะฮะมันพูดอยู่คานิ
やあ。
อ่ะยินดีต้อนรับนะฮะ
はは。
ฮ่าฮ่า ชิโดะตอนนี้อ๋อตอนนี้ท่านชิโดะเป็นราชาแห่งเมืองนี้แล้วนะครับเพราะว่าท่านลิงเป็นคนช่วยนะฮะ
お。
โอเค พูดถึงคานิ
<laughs>
คานิบาริกานิการบาริกานิ
おう。
โอเค มันอยากได้ปู
うん。はあ。ほほほほ。
ประมาณ10ตัวนะฮะมันต้องการปูทั้งหมด10ตัว โอเค คือเราก็มีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราอย่าพึ่งนะยังไม่ให้
おう。
ปูที่มันต้องการนะฮะ ก็คือ ปูตัวนี้เนี่ยการบริการนี้ตัวสีเทานะครับผมมีอยู่84หากใครที่ยังไม่มีนะฮะมันก็จะมีจุดที่เราสามารถ ไปฟาร์มไปเก็บได้นะฮะก็จะอยู่ช่วงประมาณชายหาดแถวๆนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีเยอะไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมถ้างั้นเดี๋ยวผมเคลียร์ quest ไปก่อนเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา warp ไป warp มานะ โอเค
お。
อ่ะเอาถ้าคุยกับมันอีกรอบหนึ่งอันนี้ต้องเลือกอันที่3ละโอเคเอาปูให้มัน
はあ。
ว้าว โอเคอ๋อมันก็ให้ sphere มานะฮะเฮ้ยไซเฟอร์ป่ะวะ
おう。
<laughs> นั่นไซเฟอร์
ほほほ。
ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยโอเค quest ผ่านแล้วนะเดี๋ยวเราไปหา ปูกัน โอเคมา warp ที่ศาลเจ้า มาโอยคุสุกะ เอ้า <laughs> อ๋อนึกว่าอยู่ใต้ถ้ำโอเคเอ๊ะก็ใต้ถ้ำนี่หว่า โอเคคิดว่าขึ้นไปได้เลยไหม โอเค อ่ะออกมาละ ชายหาด <laughs> เห็นมีไอ้นั่นด้วยทำป้าย ตรงนี้มันยังไม่เป็นชายหาด อ่ะนั่นไง โอเค ก็ใส่พวกชุดนินจาก็ได้นะ มันจะไอ้นี่ด้วยนะฮะ เก็บความเงียบ เนี่ยเจอละ เนี่ยหนึ่งตัว ข้างหน้าอีกเห็นนะ ถ้าวิ่งมันจะรู้นะ อันนี้เราแค่เดินธรรมดาก็พอ 2 3 4 เพียบเลย 5 6 7 8 9 โอ้โห เพียบ 10 11 เอาเฮ้ย 12 13 14 15 ตัวฮะ โอเค เป็นไงกันบ้างทุกคน <laughs> นี่ฮะ ก็มาเก็บกันนะ ปูนะฮะ โอเค พาไปอีกหนึ่ง quest ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย